สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิติพร ธรรมเจริญ อยู่ชั้นม.6 ห้อง 153 เลขที่ 7 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ Soft Power อาหารไทยค่ะ โดยวันนี้นะคะดิฉันก็จะมานำเสนอค่ะวิธีการ ยำขนมจีนปลาทูฟูค่ะ ผ่านกิจกรรมอาจิโนโมโตะ Cooking Class ค่ะ โดยจัดขึ้นที่อาจิโนโมโตะ Studio Cooking ค่ะ นี่นะคะเมนูที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ของคำว่าขนมจีนนะคะ ขนมจีนเป็นอาหารคาวชนิดหนึ่งทำเป็นมาจากแป้งนะคะ ซึ่งเป็นเส้นกลมๆคล้ายเส้นหมี่ค่ะ รับประทานกับพวกน้ำยาน้ำพริกนะคะ อาหารชนิดเนี่ยภาษาเหนือนะคะจะเรียกว่าขนมเส้นค่ะ แล้วก็ภาษาอีสานนะคะจะเรียกว่าข้าวปุ้น ประวัติของขนมจีนนะคะ คือขนมจีนเนี่ย ไม่ใช่อาหารจีนนะคะ แต่ว่ามันเป็นอาหารของมอญค่ะ ซึ่งคำว่าขนมจีนนะคะจากภาษาของมอญนะคะ คือคำว่าขนอมค่ะ ขนมจีนหรือหนมจีนนะคะคำนี้เนี่ยคือจะพบได้ในบทเสภาขุนช้างขุนแผนนะคะ ตอนกินเลี้ยงค่ะ เขาที่เจ้าล้านช้างนะคะ ถวายนางสร้อยทองแก่พระพันวษานะคะพอเราอธิบายประวัติความเป็นมาแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยวัตถุดิบหลักค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะประกอบด้วยปลาทู
ปลาทูนึ่งก็ได้หรือว่าปลาทูที่ผ่านความร้อนทำให้สุกแล้วก็ได้นะครับผมเราจะมีขนมจีนนะฮะทุกคนมีพร้อมกับผมไหมฮะขนมจีนปลาทู นะครับจะมีหอมแดงนะครับ มีเป็นข้าวคั่ว น้ำปลา พริกป่นนะฮะ น้ำตาลทราย น้ำปลาร้านะครับ มีน้ำมะนาวนะครับ คืออะไรฮะขอเสียงดังหน่อยฮะ โอ้โหเก่งมากนะฮะโอ้โห
พอเรารู้วัตถุดิบหลักแล้วนะคะ แล้วก็จะมา
โอเควัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกขั้นตอนคร่าวๆก่อนนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเมนูนี้นะครับปกติโดยทั่วไปแล้วเราจะกินเป็นเนื้อปลาทูที่เอาไปนึ่งหรือเอาไปทอดนะครับผมยำไปกับตัวขนมจีนแล้ววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นเมนูที่ธรรมดาไปนะครับวันนี้ก็จะทำเป็นตัว
เริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ขนมจีนกับปลาทูที่เอาไปคลุกเหมือนที่ทุกคนเคยทานนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะทำเป็นตัวหัวปลาทูกับตัวก้างปลาทูเนี่ยเอาไป deep fry ที่สามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเนื้อปลาทูอีกส่วนหนึงจะทำเป็นคล้ายๆกับตัวคล้ายๆปลาทูฟูแต่วันนี้ทำเป็นปลาทูฟูกันนะครับผมก็จะเอาไปเป็นท็อปปิ้งข้างบนเพราะโดยปกติบางเจ้านะครับที่เขากินตัวยำขนมจีนปลาทูเนี่ยเขาจะมีแคบหมูหรือมีอะไรกรอบๆโรยข้างบนใช่ไหมฮะแต่วันนี้ก็จะโรยเป็นตัวปลาทูฟูนะครับผมก็ขั้นตอนนะฮะบอกได้เลยครับว่ายากนิดเดียวนะครับผมที่เหลือยากหมด ครับผม เงียบสงัดเลยฮะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะช่วยครูเองค่ะครูอยากให้เราช่วยอะไรร้องเพลงไหมคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะตัวปลาทูนะครับทุกคนมีใบนี้แล้วใช่ไหมฮะโอเคเราจะแกะปลาทูนะครับแกะตัวเนื้อออกมาก่อนนะครับผมแกะมาสักสองตัวก็ได้ครับ
แกะจานหมูก็ถือ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับที่เราเลือกเมนูเป็น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยทางอายิโนะโมะนะครับเขาเป็นบริษัทที่ concern เกี่ยวกับเรื่อง food waste ครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้ว food waste ทั่วไปอ่ะกว่า 8% นะครับเป็นสารที่ทำให้ออก
ก่อนทำอาหารนะคะเราก็ควรที่จะสวมถุงมือก่อนอย่างแรกเลยค่ะ
นั่นเองนะเพราะฉะนั้นทางอายิโนะโมะเขาได้ concern ในเรื่องนี้ก็เลยจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาทุกอย่างนะครับเอามาทำแล้วก็ใช้ให้หมดเลยไปภายในได้ในเมนูเดียวเลยนะครับผม
อืมได้
ครับผมขออนุญาตเลยนะตอนนี้ผมก็จะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะโอเค
เหนื่อยไหม ไม่ต้องรีบเรามีเวลากันทั้งวันค่ะ
ใช่โดยใช้แนวคิดของทีมคือ too good to waste นะครับผมเราใช้ทุกส่วนเลยนะครับวันนี้ ใครเคยทานหัวปลาทูไหม
หนูค่ะ
โอเคเดี๋ยวทานให้ดูด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
นี่ โอเคครับตัวปลาทูนะครับเราจะแกะออกจากเนื้อนะครับ ใครไม่ทันตรงไหนสามารถแจ้งได้นะครับผม
แกะ
เราทุกคนผมยกเป็นเชฟนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเราเป็นเชฟ
แกะเลย
แกะเนื้อปลาทูนะครับ
แกะต้องแกะจะเป็นต้องแกะให้สวยไหมคะหรือว่า
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคือเนื้อส่วนนี้เราจะเอาไป
อ๋อ
แล้วก็เราจะ
นี่เราจะเริ่มจากการแกะตัวเนื้อปลาทูนะคะ ออกจากตัวปลาทูค่ะ
งงเลยเหมือนกันนะ
เชฟแรงมากเลยค่ะเชฟ ก้างแยกไว้เลยใช่ไหมคะเชฟเพราะเดี๋ยวเราจะ
ใช่ครับก้างเดี๋ยวเราสามารถเอาไปทอดทานได้นะฮะ
ทุกคนมีคำถามถามได้นะคะ กลัวเงียบกลัวห้องเงียบ สายงานได้ค่ะ ก็คือนี้เราจะเนี่ยปลาทูนะคะแล้วก็แกะทำให้สวยแต่ว่า เดี๋ยวเราสามารถกินแล้วก็
ปกติใครเคยทำปลาทูไหมฮะคือขั้นตอนเขาจะคล้ายๆกันนะแต่สูตรของเราจะเป็นสูตรแบบ authentic คือเราจะไม่ใช้แป้งผสมเลยแต่วันนี้เราทำเป็นปลาทูฟูก็คือเราจะนำเนื้อปลาทูที่สุกแล้วเนี่ยไปยีในครกหรือว่าเอาไปปั่นให้
เราจะนำปลาทูนะคะ2 ตัวแกะก้างออกนะคะแล้วก็
ไม่ต้องละเอียดมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีเส้นใยที่เขาไว้คอยจับกันเพราะว่าอย่างที่ดูนะครับเชฟที่เขาทำปลาทูที่เป็นแผ่นๆไอ้ปลาทูที่เป็นแผ่น
นำไป ตำกับครกนะคะเพื่อให้มันเป็นป่นละเอียดละเอียดเนาะเพื่อทำเป็น
มันก็คือไม่ใส่แป้งเลยครับเพราะว่าตัวเนื้อเยื่อของตัวปลาเนาะหรือปลาทูเนี่ยก็จะสามารถเกาะกันเป็นแผ่นมาได้
ปลาทูฟูค่ะ ส่วนปลาทูอีก1 ตัวนะคะเราก็จะ
ที่น้ำมันร้อนแล้วก็เราใส่ไปในปลาทูของปลานะครับผมก็ทำให้หัวปลาทูได้
แกะแบบสวยๆนะคะเพื่อนำมาตกแต่งบนจานอาหารให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ยำขนมจีนเนี่ยเป็นยำที่ค่อนข้างครบถ้วนไปด้วยสมุนไพรนานาชนิดค่ะ
สองตัวนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นถั่วฝักยาวหอมแดง
ที่ตัวนึงเราจะเก็บไว้เป็นที่ ในตัว
พริก
ยำขนมจีนนะ
ผักชีฝรั่ง หรือผักชีใบเลื่อยค่ะ
ปลาได้
เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ แล้วก็ทำง่าย ให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกาย
ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดนะคะ
สามารถทานนะคะได้ทั้งวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยชราเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะในยุคปัจจุบันด้วยค่ะ
ลืมบอกไปว่ากิจกรรมนี้นะคะ จัดขึ้นโดยอาจิโนโมโตะนะคะ แล้วก็
ไปทางตรงไหนนะ
กิจกรรมนี้เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นะ ใครเคยทานก้างปลาทูทอดไหม อร่อยนะแคลเซียมล้วนๆเลยนะครับ
อีดึงให้เร็วค่ะ อยู่ที่เร็ว คนกินเนื้อ
โอเคพอแกะโอเคเลยพอแกะครับ พอแกะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวที่เป็นเนื้อนะครับไปยีในครกนะฮะคือแบบแค่แบบยีให้เขาเป็นแพรติดกันนะไม่ต้องแบบตำจนแบบละเอียดนะครับผม
เมื่อเราแกะเนื้อปลาทูเสร็จนะคะ เราก็จะไปตำค่ะ พอตำเสร็จนะคะ เราก็เทน้ำมันลงในกระทะนะคะ เตรียมรอทอดได้เลยค่ะ
จริงๆการตำจะดีกว่าการปั่นเพราะว่าเวลาปั่นครับใบมีดจะตัดเส้นใยมันจะไม่ค่อยเกาะกันเวลาตำจะดีกว่า
แล้วก็รอนะคะจนน้ำมันเริ่มเดือดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราคิดว่าน้ำมันเนี่ยเริ่มร้อนพอสมควรแล้ว แล้วก็เราก็จะนำตัวเนื้อปลาทู นะคะที่เราตำนะคะลงเอาไปทอดได้เลยค่ะ ซึ่งแนะนำนะคะเราว่าต้องรอให้น้ำมันให้ตัวน้ำมันนะคะเดือดจัดๆนะคะจะได้ตัวรสกรอบแล้วก็อร่อยค่ะ
พี่เป็นหัวหน้าเลยค่ะ เอาพี่เป็นลูกมือเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยว
ขณะทอดปลาทูฟูนะคะ ให้ระมัดระวังน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ อันนี้เราก็จะทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองสีเหลืองกรอบนะคะ กิจกรรมนี้ดิฉันสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่นการทำอาหารที่บ้านนะคะ อาหารไทยที่อร่อยนะคะ เราก็ต้องใส่ใจกับมันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มกรอบได้ที่แล้วค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเชฟปอนก็ได้มาช่วยเราพลิกตัวปลาทูฟูของเรานะคะ ให้มันแบบพับสวยๆงามๆนี้เลย มาเราจะทำการทอดก้างแล้วก็หัวปลาทูค่ะ ให้มันกรอบแล้วก็พร้อมทานเลยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้กระดาษนะคะซับที่ซับอาหารเนี่ยก็ซับๆนะคะ ให้น้ำมันแบบมันออกไปบ้างเนาะ มันจะได้ไม่มันเกินไปเนาะ ต่อมาเราก็จะแกะเนื้อปลาทูนะคะ เพื่อเอามาตกแต่ง อีกทีนึงผสมกับตัวขนมจีนด้วย แล้วก็เอามาตกแต่งข้างบนนิดหน่อยด้วยค่ะ อันนี้ก็ทำการแกะเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราพยายามแกะให้มันดูสวยและดูดีที่สุดเนาะ ต่อมาเราก็จะทำการหั่นพวกผักต่างๆนะคะ ได้แก่ ผักชีฝรั่งนะคะ หรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็หั่นหัวหอมค่ะ หอมหอมเล็กเนาะ ขั้นตอนนี้เราสามารถหั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงน้ำยำของเราเนาะ ก็จะเริ่มจากการใส่พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วตามชอบเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ พริกป่น พริกป่นเพิ่มอีกนะ น้ำตาลนะคะ สักนิดสักหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ ใครชอบหวานๆก็ใส่ไป ให้หมดเลยก็ได้เนาะ อันนี้เราใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน เพราะเราไม่ได้ชอบกินหวาน จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ผงอาจิโนโมโตะนะคะ ที่วางข้างๆนะคะ ใส่ลงไปด้วยเลยเพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำปลานะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาจัดจานกันนั่นเองค่ะแล้วก็ลงเส้นขนมจีนไปก่อนเลย ดูแบบสีดูแซ่บน่าทานมากเลยค่ะเพิ่งรู้นะคะว่ายำขนมจีนแล้วก็ปลาทูฟูเนี่ยมันทำง่ายขนาดนี้ค่ะ พยายามตั้งใจจัดจานอย่างสุดฝีมือเลยค่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาสวยหรือน่ากินไหมแต่บอกเลยว่ารสชาติคือเด็ดเลยค่ะ
ชอบมากไอเดียนะสวยนะ
เสร็จแล้วค่ะ ยำเป็นปลาทูฟูนะคะ แล้วก็มียำขนมจีน น่าทานมากเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ